สวัสดีค่ะ มาพบกับเนมกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเนมก็อยู่ที่งาน Big Motor Sale 2022 ที่ไบเทคบางนาค่ะ หลายคนคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าตอนนี้ Toyota ได้ออกรถรุ่นใหม่ นั่นก็คือ All New Toyota Ativ นะคะ ซึ่งอยู่ข้างหลังของเนมนั่นเอง ซึ่งออกรุ่นใหม่มาถึง 4 รุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Premium Luxury ค่ะ Premium Smart แล้วก็ Sport ค่ะ ซึ่งในแต่ละรุ่นนะคะก็จะมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันออกไป แต่ในวันนี้นะคะเนมจะพามาดูชุดแต่งที่มีให้เลือกถึง 3 รุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง Lusso นะคะ Chiaro แล้วก็ Presto ค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยนะคะ ไปเลย สำหรับรุ่นแรกนะคะ All New Toyota Ativ Lusso ค่ะ เสริมลุคสปอร์ตพรีเมียมนะคะ ให้ดูดีมีระดับมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ชุดแต่งมีถึง 4 จุดเลยนะคะ เริ่มกันที่จุดแรกค่ะ สเกิร์ตกันชนหน้าค่ะ แค่จุดแรกก็ให้ความรู้สึกดูดีมีระดับแล้วก็พรีเมียมสุดๆไปเลยค่ะ ต่อมานะคะจุดที่ 2 ค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ เป็นด้านข้างตัวรถของเรานั่นเอง ด้านนี้นะคะคือชุดสเกิร์ตข้างค่ะ ด้านต่อมานะคะก็จะเป็นด้านหลังของตัวรถนั่นเองค่ะ ก็คือสเกิร์ตกันชนหลังนะคะ ให้ความเท่มากๆเลยนะคะ ทางด้านนี้ แล้วยิ่งมาแต่งรวมกับ All New Toyota Ativ Premium นะคะ ก็ยิ่งให้ความรู้สึกสปอร์ตแล้วก็พรีเมียมไปอีกขั้นเลยค่ะ สิ่งสุดท้ายนะคะ สปอยเลอร์หลังค่ะ สีเทาตัดดำแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะกับชุดแต่ง All New Toyota Ativ Chiaro นะคะ เริ่มกันที่จุดแรก คิ้วกระจังหน้านะคะ เท่แล้วก็ใส่ใจในทุกรายละเอียดความเรียบหรูมากๆเลยนะคะ จุดนี้ นอกเหนือจากนั้นนะคะ เรายังมีด้านข้างตัวรถของเราอีกนะคะ นั่นก็คือคิ้วตกแต่งซุ้มล้อนะคะ สวยงามมากๆนะคะ พิมพ์ว่า Yaris Ativ ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะทางด้านข้างค่ะ เราก็ยังมีชุดครอบที่จับประตูโครเมียมนะคะ ซึ่งมีแค่ในชุดแต่ง Chiaro เท่านั้นนะคะสำหรับชุดครอบที่จับประตูโครเมียม ยังไม่จบแต่เพียงแค่นั้นค่ะ เรายังมีทางด้านหลังรถอีกค่ะ นั่นก็คือคิ้วตกแต่งฝาท้ายนะคะ ให้ความเรียบหรูดูแพงมากๆเลยค่ะ สำหรับต่อไปนะคะเป็น All New Toyota Ativ Presto ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้นำชุดแต่ง Presto เนี่ยมาแต่งเข้ากับรถสี Spicy Scarlet นะคะทำให้ดุดันแล้วก็ Sport Racing มากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ จุดแรกนะคะเป็นสปอยเลอร์หลังค่ะ ให้ความรู้สึกดุดันแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ เหมือนรถแข่งเลยค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ เราก็ยังมีชุดแต่งสติกเกอร์นะคะ อยู่ทางด้านหน้ารถแล้วก็หลังรถอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นชุดสเกิร์ตหลังนั่นเองค่ะ ให้ความรู้สึกเท่มากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นด้านข้างรถของเรานั่นเองก็คือชุดสเกิร์ตข้างนะคะ สีแดงตัดกับสีดำนะคะ สวยมากๆเลย ซึ่งเหมาะกับสี Spicy Scarlet ของเรามากๆเลยนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ เราก็ยังมีชุดสเกิร์ตกันชนหน้านะคะ ด้านหน้าตรงนี้ก็คือสวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ ให้ความรู้สึกสปอร์ตสุดๆเลยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ เราก็ยังมีชุดสติกเกอร์นั่นเองค่ะ ที่บอกไว้เมื่อกี้ซึ่งมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ซึ่งมีในชุดแต่ง Presto แบบเดียวเท่านั้นค่ะ จบไปแล้วนะคะกับชุดแต่งทั้ง 3 รุ่นของ All New Toyota Ativ ซึ่งถ้าหากใครอยากเห็นของจริงเนี่ย สามารถมาที่งาน Big Motor Sale 2022 ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าหากใครเนี่ยมาไม่ทันที่งาน Big Motor Sale เนี่ย ก็สามารถไปเจอกันที่อาคาร Toyota Alive Space ที่บางนากันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เนมกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจหรือสอบถามตรงไหนเนี่ย คอมเมนต์ให้เนมด้วยนะ เจอกันค่ะ
นี่แหละรถของเรา